โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ test อัดไมโครโฟนเข้ามาในตัวโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาลองดูคุณภาพของเสียง ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้ของคอ ใส่ใจเอาใส่ห่อมิลงไหลใครขอดู จะไข้ลงระบายดูน้ำใสระปาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตังเตียง ก็ตั้งค่าฟิลเตอร์ผมตั้งค่าตามนี้นะครับ ตัวแรกก็จะตั้งเป็น noise separation จะค่าที่เป็นตามนี้นะครับ เป็นตัว Good Frequency More ซี พี ยู Use นะครับ และตัวที่สองนี่ก็เป็น วี อาร์ เอส ทู Plugin นะครับ ก็จะตั้งเป็นตัว ที อาร์ ห้า De-esser นะครับ ก็ Plugin ก็ค่าจะก็จะตั้งตามนี้เลย แล้วก็ตัวต่อไป ก็จะเป็น Plugin อีกตัวหนึ่งคือ อาร์ เอ็กซ์ เก้า นะครับ Voice Denoise ค่าก็คือตามนี้เลย เป็นค่า default เปิดมาก็เป็นค่าตามนี้เลยที่ตั้ง ก็คือเป็นตัว dialog ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายนี่ก็คือเป็น plugin ที อาร์ ห้า Steel Limiter นะครับ ค่านี้ก็คือผมก็จะตั้งตามคุณภาพของไมค์ อันนี้ผมจะปรับ ยี่สิบ เดซิเบลเลยสุดเลยตัว Input ตัว Output นี่ผมตั้งให้ไม่เกินลบ สามจุดห้า เดซิเบลนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาลองดูคุณภาพของเสียงนะครับ ก็อันนี้ก็จะ test เสียงรบกวนที่เข้ามาในไมค์โอเค ค่ารบกวนนี้ก็ไม่ค่อยอมีเข้ามาในไมค์เท่าไหร่นะครับ ก็ที่ตัวไมค์นี้ผมปรับค่า volume อยู่ที่ สิบสองนาฬิกานะครับ โอเค ตามนี้เลยครับ สวัสดีครับ